คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคำสั่งที่ชื่อว่า async กับ await เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ในการใช้งาน Promise ก็อย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่ามันเป็นแค่ทางเลือกใหม่ หมายความว่าผลลัพธ์การทำงานเนี่ยมันจะยังเหมือนเดิม แต่ว่ารูปแบบของโค้ดของเราครับมันจะเปลี่ยนไป โดยตัวอย่างที่ผมจะทำให้ดูในคลิปนี้นะครับ ผมก็ไปยืมโค้ดมาจาก part ที่แล้ว ก็คือเป็นการดึง เอ พี ไอ ครับด้วยคำสั่ง fetch ผมก็จะดึง เอ พี ไอ ของ user คนเดียวมานะครับ เอาข้อมูลของ user คนนี้มาโชว์ในเว็บเพจของผม ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับ ตรงนี้มันเป็นการใช้ Promise แบบคลาสสิก ก็คือจะมี then อยู่หลายตัวครับ แล้วก็จะมี catch คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าการใช้ then หลายตัวเนี่ย มันทำให้โค้ดดูแบบว่าไม่ต่อเนื่องใช่ไหม มันก็จะมี then ตัวแรกตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีโค้ดข้างในนี้ เสร็จแล้วก็จะลงไปที่ then ตัวที่สองครับ แล้วก็จะมีโค้ดข้างในนี้ ตัว catch เองก็เช่นกัน ซึ่งปัญหาตรงนี้แหละครับ อาจจะมีบางคนที่เบื่อ เบื่อแบบว่าถ้าเกิดมี then มากกว่านี้ มันก็จะมีการสลับไปสลับมาเรื่อยๆ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าคนเราเนี่ยมันต้องมีทางเลือกใหม่ในชีวิตกันบ้าง เพื่อความเร้าใจครับ เดี๋ยวต่อไปไปดูโค้ดกันเลยดีกว่า ผมก็จะเก็บการใช้งาน fetch แบบปกติไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำการเปรียบเทียบให้ดูครับว่าการใช้ fetch แบบปกติกับการใช้ fetch แบบ async await เนี่ยเป็นยังไง ส่วน async await ครับผมจะสร้างขึ้นตรงนี้ โดยเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยครับก็คือ async async เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลละกัน คือผู้จัดการทีมฟุตบอลครับมีได้คนเดียว แล้วหน้าที่ของเขาเลยก็คือ ชี้เป้าไปบอกครับว่า ตรงนี้คือพื้นที่ที่ผู้เล่นเนี่ยจะลงไปเล่น async นี่ก็ใช้นำหน้าตัวฟังก์ชันนะครับ เพื่อบอกฟังก์ชันไปครับว่าฟังก์ชันตรงนี้คำสั่งที่อยู่ข้างในฟังก์ชันนี้นะ มันคือโค้ดแบบ asynchronous วิธีการสร้าง async เลยครับ ก็สร้างได้ด้วยการพิมพ์ไปครับว่า async แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่ผมบอกครับคือฟังก์ชัน ซึ่งฟังก์ชันนี้ผมจะทำการดึงข้อมูล user มาใช่ไหม ผมก็จะตั้งชื่อฟังก์ชันนี้ครับว่า get user แล้วก็เสร็จแล้วครับ สร้างฟังก์ชันนี้แล้วก็จะมีโค้ดข้างในฟังก์ชันนี้ ซึ่งต่อไปเนี่ยแหละครับ async เนี่ยใช้ครั้งเดียวเพราะว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมใช่ไหม เขาก็ไม่ทำอะไรครับ เขาก็จะยืนดูเราอยู่ที่ขอบสนาม แล้วข้างในนี้ครับก็คือพื้นที่ของ await หน้าที่ของ await เลยครับ ก็คือใช้บอกครับว่าบรรทัดนี้ที่เราจะใส่ await ไปเนี่ย ตรงนี้คือโค้ด Promise ที่อาจจะมีการทำงานนานได้ แล้วโค้ด Promise ที่เราจะใช้ครับก็คืออันนี้ก่อนเลย fetch ยู อาร์ แอล ตัวนี้ fetch link ตัวนี้ไป ซึ่งการที่จะนำคำสั่ง Promise อันนี้มาใช้งานใน async function นี้ได้ครับ ก็ต้องนำหน้าด้วยคำสั่ง await แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ ซึ่งโค้ดตรงนี้เนี่ยมันจะทำงานจนเสร็จครับ แล้วค่อยลงไปที่บรรทัดต่อไป ทีนี้คุณผู้ชมสงสัยไหมครับว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดใช้งานอย่างนี้ มันไม่มี then ละ แล้วเราจะรับผลลัพธ์การทำงานเนี่ยกลับมาได้ยังไง ผลลัพธ์ที่ผมบอกก็คือ response ตัวนี้ใช่ไหม คำสั่ง await อย่างที่ผมบอกเลยครับ มันจะทำงานจนเสร็จในบรรทัดนี้ แล้วมันก็สามารถคืนค่ากลับมาให้เราในบรรทัดนี้ได้ หมายความว่าไง หมายความว่าผมสามารถสร้างตัวแปรเนี่ยมารับค่าการทำงานตรงนี้ได้เลย ก็อย่ารอช้าครับ ผมก็สร้างตัวแปรนี้ครับ ชื่อว่า response มารับค่าที่ได้จากการ fetch ตรงนี้ได้เลย response ตัวนี้ของผมครับ มันคือตัวเดียวกันเลย กับตัวใน then ตรงนี้ของผม หมายความว่าไง หมายความว่าผมสามารถเอา response ตัวนี้มาใส่คำสั่งนี้ได้ครับ ก็คือ response json เพื่อทำการแปลงข้อมูลต่อไปนะครับ ซึ่งก็อย่างที่รู้กันเลย ไอ้นี่มันก็คือตัว promise ตัวหนึ่งใช่ไหม ผมก็สามารถใส่ตัวนี้นำหน้าไปได้ครับ ก็คือ await await นี่ก็เป็นเหมือนนักฟุตบอลนะครับ คือ async เป็นผู้จัดการทีมใช่ไหม แต่ว่า await ครับ นักฟุตบอลเนี่ยมีได้หลายคนในสนาม เราจะใส่ไปแค่ หนึ่ง คน สอง คน หรือว่าเป็น สิบ คนเนี่ย ก็ใส่ไปได้ แต่ async นี่มีได้อันเดียวครับ ในฟังก์ชันนี้ แล้วตรงนี้ก็เช่นเดิมครับ response dot json เขาก็จะคืนค่าผลลัพธ์การทำงานที่ได้จากการแปลงข้อมูล กลับมาให้เราเป็น object แบบ JSON ใช่ไหม ผมก็สร้างตัวแปรตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า JSON มารับค่าสิ่งนี้ แล้วตรงนี้คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยครับว่าโค้ดอันนี้มันทำงานเสร็จมันจะเกินหน้าเกินตาโค้ดบรรทัดนี้หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นโค้ดแบบ promise ที่ทำงานไม่พร้อมกันใช่ไหม อันนี้ไม่ต้องกลัวครับคำสั่ง await เนี่ยทำการบอกแล้วครับว่าเฮ้ย await await wait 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 ก่อน รอให้อันนี้มันทำงานเสร็จก่อน แล้วค่อยไปที่บรรทัดต่อไป บรรทัดนี้ก็เช่นกันครับ เขาจะรอตรงนี้ให้ทำงานเสร็จก่อน แล้วค่อยลงมาที่ตรงนี้ต่อ แล้วก็ลงมาตรงนี้ครับ ผมก็ไม่ทำอะไรเลย นอกจาก copy คำสั่งพวกนี้ครับสำหรับแปลง user ของเราลงไปในเว็บเพจ ทีนี้มีคุณผู้ชมสงสัยไหมครับว่า แล้วไอ้โค้ดข้างล่างอันที่เหลือเนี่ย เราต้องไปใส่ await ด้วยหรือเปล่า คือสิ่งที่ผมจะบอกคืออย่างนี้ครับ คือเราไม่จำเป็นต้องใช้ await เนี่ยกับทุกคำสั่ง เราใช้ await ครับกับแค่คำสั่งที่เป็น promise ถ้าเกิดจะให้ผมพูดในภาษาสุภาพนะครับ ก็คือคำสั่งไหนที่มันไม่ใช่ promise เนี่ย ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับคุณ await เขาดีกว่า ปล่อยให้เขาอยู่สงบสงบบ้าง แล้วตอนนี้ผมก็เขียนทุกอย่างเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะคอมเมนต์ตรงนี้ไว้ดีกว่า คอมเมนต์ตรงโค้ด fetch แบบคลาสสิก แล้วตอนนี้เราก็จะได้ fetch แบบ async await เข้ามา แต่ว่าสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่โอเค ผมเกือบลืมทำครับ คือตอนนี้ผมสร้างมันเป็นฟังก์ชันใช่ไหม ถ้าเกิดผมไม่ทำการเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ครับ โค้ดข้างในก็จะไม่มีวันทำงานเลย ผมก็อย่าพลาดครับ get user แล้วการเรียกใช้ฟังก์ชันแบบ async ครับ อันนี้ก็เหมือนกับฟังก์ชันทั่วไปเลย เราก็สามารถเรียกใช้เขาได้โดยตรง แล้วก็เซฟครับ แล้วก็ไปดูผลลัพธ์ที่หน้าเว็บกันเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำงานได้เรียบร้อยดีนะครับ ข้อมูล user คนนี้ก็โหลดมาลงที่เว็บของเราได้ปกติ ทีนี้มีใครสงสัยไหมครับว่าไอ้คำสั่ง Promise แบบปกติเนี่ย มันมีคำสั่ง catch สำหรับจับ error อยู่ใช่ไหม คือถ้าเกิดเกิด error อะไรขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะเป็น error จากการเปิดเว็บไม่ได้ error จากอินเทอร์เน็ตของเรามันกาก มันก็จะมาลงที่ catch ตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้โค้ดในรูปแบบของ async await ของผม มันไม่มีตรงไหนที่ดูจะเป็นการจัดการ error ตัวนี้เลย ทีนี้ก็เริ่มปวดหัวกันแล้วครับ แล้วถ้าเกิดมันเกิด error ขึ้นมาเนี่ย ผมจะเอาหัวไปอยู่ที่ไหนกัน คือตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ async await เนี่ย ถึงมันจะไม่ได้มี then ไม่ได้มี catch นะครับ แต่ว่ามันมีวิธีการจัดการ error อยู่ ซึ่งวิธีการครับก็ง่ายๆเลยก็คือผมจะ copy ตัวนี้ครับ แล้วก็ลบทิ้ง แล้วจะมีคำสั่งนี้ครับสำหรับใช้ในการสร้าง safe zone ให้กับโค้ดของเรา แล้วถ้าเกิดเกิด error อะไรขึ้นมาครับ มันจะเป็นฟ้าผ่า ผมก็จะมีพื้นที่ที่เป็นสายดินในการรับฟ้าผ่าตรงนี้ คำสั่งที่ผมว่าครับก็คือคำสั่งที่ชื่อว่า try try แล้วก็ catch ซึ่ง catch ตรงนี้ของเราเนี่ยแหละครับ จะเป็น catch ที่รับ error เข้ามา try นี่ก็จะเป็นพื้นที่ safe zone นะครับ เราสามารถใส่โค้ดของเราลงไปได้ทุกอย่างเลย ซึ่งถ้าเกิดเกิด error อะไรขึ้นข้างใน try นี้ครับ มันจะมาลงใน catch ตัวนี้ ข้างในนี้ผมก็จะทำอะไรที่ง่ายๆเลยครับ ก็คือ console log ไปว่า error message แค่นี้แหละครับ เราก็จะได้การจัดการ error ในรูปแบบของการใช้งาน async await แล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปครับ เดี๋ยวสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะไปปิดอินเทอร์เน็ตของผมก่อน แล้วก็ไปดูผลลัพธ์กันที่หน้าเว็บเลยครับผม เอาละครับ ตอนนี้ผม refresh หน้าเว็บของผม แล้วก็เห็นไหมครับว่าผมปิดอินเทอร์เน็ตไป ผลลัพธ์มันโหลดไม่มา แล้ว error ของเราครับ มันอยู่ตรงนี้คือ inspect element เปิดไปที่คอนโซลครับ ก็จะเห็นครับว่า ตรงนี้ครับ เขาเขียนมาว่า network error when attempting to fetch resource หมายความว่ามันโหลดข้อมูลไม่ได้นี่แหละครับคือการจัดการ error ในรูปแบบของ async await และนี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้งาน async await นะครับที่ผมทำให้ดูในคลิปนี้ ซึ่งถ้าเกิดผมจะทำการเปรียบเทียบให้ดูครับ ระหว่างการใช้งาน async await กับ Promise กับการใช้งาน Promise แบบคลาสสิกเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมขอคอมเมนต์ออกก่อน ก็จะเห็นครับว่าโค้ดมันดูไม่ได้น้อยลงเลยใช่ไหม ใช่ครับ คุณผู้ชมเห็นถูกต้องแล้วว่าโค้ดมันไม่ได้น้อยลง แต่สิ่งที่ผมจะสื่อให้ดูคืออย่างนี้ครับ คือการใช้ async await เนี่ย มันทำให้โค้ดของเราเนี่ยดูจัดเรียงกันแบบต่อเนื่องมากขึ้น สังเกตไหมครับว่าโค้ดตรงนี้มันไม่ได้มีการสลับฟันปลาแบบตอนใช้ then เลย ถ้าเกิดไปดูตอนใช้ then ครับ มันก็จะมี then ตัวแรก มีคำสั่งข้างใน then then ตัวที่สอง แล้วก็มาคำสั่งข้างใน then ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดถามผมครับว่าเราควรจะใช้งานในรูปแบบของ async await หรือว่าใช้งาน Promise ในรูปแบบแบบคลาสสิกต่อไปดี ผมขอตอบอย่างนี้ดีกว่า อันนี้เป็นเรื่องของนานาจิตตังเลยครับ มันแล้วแต่สเปคของคุณเลย คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบผู้หญิงแบบขาวๆหมวยๆเนี่ย ก็อาจจะไปทาง Promise แบบคลาสสิก แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบผู้หญิงแบบสวยๆคมๆครับ คมๆเข้มๆเลย ก็อาจจะมาทาง async await ก็ได้ ผมก็ไม่ไปจำกัดคุณผู้ชมละกัน ชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นครับ แต่ถ้าเกิดชอบทั้งสองแบบครับ ขาดเธอก็เหงาขาดเขาก็เสียใจอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน ก็จะลองใช้ก็ใช้ดูได้ครับ อันนี้ก็เรื่องของคุณผู้ชมเลย สำหรับเนื้อหาของ JavaScript ในส่วนต่อไปครับ ก็จะเป็นเรื่องที่มีคุณผู้ชมหลายคนทักกันเข้ามาครับว่าเฮ้ย ทำไมพี่ไม่ยอมทำเรื่องนี้ ทำไมพี่ไม่ทำเรื่องนั้น คือมันก็จะมีบางเรื่องครับที่ผมลืมทำอันนี้ผมยอมรับเลย แล้วก็จะมีบางเรื่องครับที่เราควรจะเรียนรู้ก่อนอีกนิดนึงก่อนที่จะไปเรียน React กัน ผมก็จะทำเป็นคลิปเก็บตกไว้นะครับ เก็บตกคำสั่งที่น่าสนใจของ JavaScript ก่อนที่เราจะไปลุย React ยังไงรอติดตามได้ในคลิปต่อไปเลยครับผม